แล้วทุกคนประเทศไทยเนี่ยอยากให้เกิดขึ้นแบบนี้มาอีกหรือ ฮะเธอเกิดทันหรือเปล่า53ทันไหม
ทันค่ะ
ทันก็ดูแล้วกันเธอก็บอกเขาสิ
ถูกทำให้ไม่ศักดิ์สิทธิ์ไปเลย เพราะฉะนั้นตัวมายเองมายก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องกลัวแล้วว่า กฎหมายมาตราตัวนี้จะทำให้เราสูญเสียอิสรภาพหรือเสรีภาพในการแสดงออกอะไรอย่างไรนะคะ
แต่เมื่อวานนี้ คุณโรมก็ ไปแถลงข่าวในฐานะส่วนตัว
ต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์การเมืองตอนนี้กำลังฮอตมากขึ้น การฮอตมากขึ้นเกิดจากอะไรนะครับเพราะว่าใกล้วันที่ 6 เมษายนพุทธศักราช 2564 เป็นต้นมานะครับเป็นต้นไปนะครับแต่ในเชิงสถิติหลังจาก 29 มีนาคมพุทธศักราช 2564 ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกำลังเกิดขึ้น รัฐบาลกำลังวางมาตรการในการกวาดล้างระลอกแรกจัดการกลุ่มม็อบที่อยู่บริเวณทำเนียบรัฐบาลที่เข้าทำการประชิดแล้วก็หวังที่จะบุกเข้ายึดทำเนียบรัฐบาลตอนนี้ถูกกวาดล้างไปเรียบร้อยแล้วเข้าไปอีกก็โดนจับอีกเข้าไปอีกก็โดนจับอีก สวัสดีครับพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องของการออกหมายจับแกนนำซึ่งปรากฏว่าหลบหนีไปยังต่างประเทศ นะครับและสถานการณ์ที่กำลังรุกเร้าทัพหลวงเสื้อแดงกำลังเข้ามาทุกทีในขณะที่พลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันว่าแกนนำคนอื่นๆโดยเฉพาะเสื้อแดงไม่เอากับจตุพรพรหมพันธุ์
เรื่องวันที่4ค่ะ ที่คุณจตุพรพรหมพันธ์จะมีการนัดชุมนุมตรงเนี้ย
อะไรก็เมื่อมีคนมาพูดแล้วว่าเขาไม่สนับสนุนด้วย นะแม้กระทั่ง ผู้นำเสื้อแดงอะไรเก่าๆก็บอกเขาไม่เอาด้วย ก็แล้วแต่เขานะผมก็มีแต่แค่อย่าทำผิดกฎหมายนั่นเองอย่าทำสร้างความเดือดร้อนสร้างความเสียหายประเทศชาติบ้านเมืองอย่างเช่นที่เคยเกิดมาก่อน
แกนนำเสื้อแดงเก่าๆ
เป็นบทเรียน
แกนนำเสื้อแดงเก่าๆที่ท่านบอกคือเขามาคุยกับท่านหรือว่าเป็นการให้ข่าวผ่านสัมภาษณ์
ผมเห็นในโทรทัศน์เมื่อกี้นี่
อ๋อค่ะแสดงว่าท่านก็ตามข่าวการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงอยู่
ไม่มั้งจ๊ะ
ก็คือตาม
นายกไม่ต้องตามอะไรเลยใช่ไหมเธอถามแบบเนี้ย
แต่เป็นเรื่องการเมืองไง
ฉันรู้ทุกเรื่องอ่ะ
นายกกังวลไหมครับที่คุณจตุพรเขากลับมาเคลื่อนไหวทางการเมืองอีกครั้งนะครับ
ตรงมันจะกังวลทำไมอ่ะก็เขาเป็นคนทำถูกทำผิดกฎหมายก็เป็นเรื่องของเขา นะสังคม ในเรื่องของเจ้าหน้าที่เขาว่าไงล่ะใช่ไหมแล้วทุกคนประเทศไทยเนี่ยอยากให้เกิดขึ้นแบบนี้มาอีกหรือ ฮะเธอเกิดทันหรือเปล่า53ทันไหม
ทันค่ะ
ทันก็ดูแล้วกันเธอก็บอกเขาสิ
ก็มีความเข้าใจกันว่าการที่ เราจะปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมีลักษณะผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 129 หรือไม่ เป็นการทำหน้าที่ที่สอดคล้องกับข้อบังคับของสภาผู้แทนราษฎรมาข้อ 90 หรือไม่ ซึ่งผมขอเรียนชี้แจงว่า ในความเห็นของผมนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงความเห็นของกรรมาธิการต่อไปว่า ความเห็นของตัวผมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำได้นะครับเนื่องจากว่าข้อมาตรา 129 เนี่ยได้กำหนดว่าสิ่งที่กรรมาธิการทำไม่ได้เนี่ยถ้ามันเป็นการกระทบต่ออรรถคดี หรือถ้ามันเป็นการกระทบต่อการบริหารงานบุคคลเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ เรียกผู้พิพากษาเข้ามาเกี่ยวข้องได้ หรือเราจะไปทำผิดข้อบังคับหรือเราจะไปทำผิดรัฐธรรมนูญหรือเปล่าเนี่ยผมก็ยืนยันว่าไม่แต่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นความเห็นของผมนะครับเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับที่กรรมาธิการโดยที่เรามี15คนเนี่ยเรายังไม่ได้คุยกันลงรายละเอียดขนาดนั้นนะครับแต่ผมก็ในฐานะที่เป็นผู้ร้องด้วยและเป็นกรรมาธิการด้วยเนี่ยผมก็ให้ความเห็นในลักษณะแบบนี้นะครับ
มีการตั้งข้อสังเกตในลักษณะที่ว่าการหยิบยกเรื่องของข่าวลือขึ้นมาเพื่อที่จะชงเรื่องเข้าสู่กรรมาธิการนะคะ มันเป็นลักษณะที่มีน้ำหนักเพียงพอหรือไม่
ผมขอตอบได้ไหมครับ
คือเดี๋ยวนะครับ คือที่เข้าสู่มันแยกเป็นสองส่วนนะ ส่วนหนึ่งคือข่าวลือคือ แต่ส่วนของที่เข้ามาพิจารณาวันนี้มันมีหนังสือจากท่านการงานโรมนะครับ ไม่ใช่การพิจารณาวันนี้เพราะข่าวลือนะครับ แต่การพิจารณาของคณะกรรมการวันนี้เพราะมีหนังสือจากท่านโรมรังสิมันต์โรมยื่นมานะครับเราชี้แจงสองส่วนนะครับ แต่ข่าวลือเนี่ยก็ต้องไปถามคุณโรมว่าเชื่อถือขนาดไหน แล้วท่านถึงได้ทำหนังสือเข้ามาในกรรมการครับ
งั้นขออนุญาตตอบนะครับ คือ มีน้ำหนักพอไหมนะครับสำหรับข่าวลือเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจกันนะครับแต่ว่า มันก็ทำให้ทางโฆษกของศาลนะครับออกมาชี้แจง นะครับการที่โฆษกของศาลออกมาชี้แจงเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่า มันก็คงจะมีน้ำหนักมากพอสมควรนะครับ แล้วตอนที่ผมทำหนังสือตามที่ท่านประธานได้กล่าวไปว่าเป็นหนังสือของผมผมก็แนบนะครับเป็น เอกสารของโฆษก ศาลยุติธรรมนะครับซึ่งเอกสารเนี้ยมันก็เป็นเอกสารที่สื่อมวลชนมีอยู่แล้วแหละนะครับแต่มันก็แสดงให้เห็นว่าประเด็นข่าวลือนี้มันมีน้ำหนักนะครับที่อาจจะกระทบต่อความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนนะครับผมจึงทำเป็นคำร้องส่งเข้ามาในกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะครับ
ครับ
ถ้าเรามีรัฐสวัสดิการให้นะคะ
7 นาทีเลยนะ
7 นาทีแบบแกล้งๆเลย เดี๋ยวจริงๆใช่ไหม โอเคจับเวลาสักพักแล้วค่ะ ตอนนี้ได้3แล้ว
6 นาที 59
อ๋ออันนั้นเหรอ
แรกเนี่ยหมายได้รับของหน้าสถานทูตเยอรมันก่อน แล้วก็ของหน้ารัฐสภานี้วันที่ 24 กันยาเนี่ยค่ะเป็นใบที่ 2 ในคดี 112 ส่วนตอนนี้มีอีกคดีหนึ่งเพิ่งเพิ่มมาค่ะเพิ่งได้รับหมายสดๆร้อนๆเลยก็คือหมายจากวันที่ 24 มีนาค่ะที่ราชประสงค์เป็น 112 เช่นเดียวกันค่ะ ก็ส่วนตัวแล้วมองว่ากฎหมายมาตรา 112 เนี่ย ถูกบังคับใช้อย่างผิดทางค่ะถูกรัฐบาลนี้บังคับใช้อย่างผิดทางมาก แล้วก็ถูกทำให้ไม่ศักดิ์สิทธิ์ไปเลย เพราะฉะนั้นตัวมาเองไหมก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องกลัวแล้วว่า กฎหมายมาตราตัวนี้จะทำให้เราสูญเสียอิสรภาพหรือเสรีภาพในการแสดงออกอะไรอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้น ยังไงแล้วเราก็ควรต้องยืนหยัดต่อสู้ต่อไป เพื่อยืนยันความถูกต้องในสังคมนี้
เอานะครับที่คุณรังสิมาโรมนะครับที่จะนำเรื่องเชิญประธานศาลฎีกานะครับมา ที่กรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิชนนะครับ ก็ยังไม่เห็นเอกสารนะครับเดี๋ยววันนี้ถ้าคุณโรมนำหนังสือเข้ามาก็จะให้ เข้า กรรมาธิการนะครับเพื่อให้คณะกรรมาธิการนะครับพิจารณาว่าเรื่องนี้ มันขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ขัด กับระเบียบข้อบังคับ ของสภาหรือไม่นะครับก็ เดี๋ยวรอดูนะเอกสารของคุณโรมครับแต่เมื่อวานนี้ คุณโรมก็ ไปแถลงข่าวในฐานะส่วนตัว
วันนี้ผมได้มาส่งหนังสือถึงท่านอธิบดีกรมสรรพากรและ เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน เพื่อขอให้ตรวจสอบ การเสียภาษีและเส้นทางการเงิน ของนางสาวอินทิราเจริญปุระ และนายประกรณ์พรชีวางกูล ซึ่งเป็นผู้เปิดรับการบริจาคเงิน เพื่อสนับสนุนการชุมนุมที่มีการกระทำความผิดตามกฎหมาย ผมขอยืนยันว่าการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ และที่กฎหมายบัญญัติ การแสวงหาสิทธิเสรีภาพและการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลสามารถทำได้ทุกยุคสมัย ซึ่ง ผมก็ได้ทำมาตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษา แต่การที่ มีกลุ่มบุคคลสนับสนุนให้เยาวชนกระทำผิดกฎหมายนั้นเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมาก ผมจึงเห็นว่าต่อกรณีนี้นั้นจึงควรที่จะตรวจสอบ การรับบริจาค ของกลุ่มราษฎรหรือกลุ่มปลดแอก ซึ่งมีการเปิดรับบริจาคในนามของนางสาวอินทิราเจริญปุระและ นายประกรณ์พรชีวางกูล ซึ่งเงินจำนวนดังกล่าวนั้นคนที่บริจาคและคนที่นำไปใช้ ถ้านำไปสนับสนุนในการกระทำที่ผิดกฎหมายก็ย่อมมีส่วนร่วมรับผิดชอบในการกระทำความผิดด้วยเช่นเดียวกัน ผมจึงขอให้กรมสรรพากร ได้ดำเนินการตรวจสอบภาษีอากรของบุคคลทั้งสองและขอให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของบุคคลทั้งสองเพื่อที่จะให้อยู่ภายใต้มาตรฐานและกฎหมายเดียวกันซึ่งเทียบเคียงกับกรณีนายสมหวังอัศราศรี หรือเฮียหวัง แกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงซึ่งได้เปิดบัญชีรับบริจาคเงินให้กับกลุ่มแนวร่วมประชาชน ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ในปี 253 ซึ่งต่อมาถูกกรมสรรพากรกระทรวงการคลังได้เรียกเก็บภาษีเป็นเงินถึง 572 ล้านบาทถูกอายัดทรัพย์อายัดบัญชีและถูกฟ้องล้มละลายในที่สุด ผมในฐานะประชาชนคนหนึ่ง และเป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จึงขอให้หน่วยราชการทั้งสองหน่วยได้ดำเนินการรักษาผลประโยชน์ของทางราชการและประชาชนผู้เสียภาษี เพื่อที่จะให้มีการตรวจสอบในเรื่องนี้ต่อไปครับ
ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตอนนี้คุณณัฐวุฒิคุณจตุพรนะครับ จะชวนท่านลงถนนนะครับ จะหลอกใช้ท่านอีกแล้วนะครับ เรานี่คือผู้มีพระคุณของสสบรรดาสสทั้งหลายนะครับ เราเลือกเขาเข้าไปนะครับ ให้เขาไปมีเงินเดือนเป็นแสนๆมีสิทธิพิเศษอะไรมากมายนะครับ แต่งสูทอยู่ห้องแอร์กินดีอยู่ดีมีหน้ามีตานะครับ แต่เราคนที่เลือกเขาเข้าไปนะครับ กว่าจะได้เงินมานะครับ ต้องอาบเหงื่อต่างน้ำชาวไร่ชาวนานี่รู้เลยใช่ไหมครับ ว่ามันลำบากกว่าจะได้ตังมานะครับ ตอนนี้เขาไม่มีอำนาจ เขาจะมาชวนเราลงถนน เพื่อช่วยผลักดันเขาขึ้นไปสู่อำนาจอีกแล้วนะครับ เรามีบทเรียนนะครับ ปี 5354 หรือม็อบล่าสุดเราก็รู้แล้วนะครับ ว่าเขาทำอะไรนะครับ มันไม่มีเหตุผลอะไรนะครับ ที่เราจะลงถนนในตอนนี้ เหตุผลเดียวคือพวกเขาต้องการอำนาจนะครับ เราจะเป็นเหยื่ออีกแล้วเหรอคนที่เจ็บตายคือเราชาวบ้านธรรมดานะครับ แต่พวกเขายังอยู่ดีกินดีนะครับ เหมือนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วนี่มาอีกแล้วนะครับ พี่น้องอย่า
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นเรื่องของการเรียกร้องให้มีการใช้กฎหมายปปง.ทำการตรวจสอบเงินของบุ้ง นะครับและก็เงินของทราย นะครับก็เป็นการเรียกร้องนะครับที่จะให้มีการดำเนินคดีตามกฎหมาย ในขณะเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญพรรคประชาธิปัตย์ก็ยืนยันจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราแล้วก็ยกร่างเป็นที่เรียบร้อย ในขณะที่สิระเจนจาคะก็ฉะโรม นะครับเรื่องของใช้อำนาจส่วนตัวไปออกแถลงข่าว นะครับว่าจะเชิญประธานศาลฎีกา นะครับเข้าพบเพื่อทำการชี้แจงเรื่องอ้างข่าวลือในโซเชียลมีเดีย นะครับว่าจะให้ศาล ว่ามีคนสั่งมาจากภายนอกสั่งศาล นะครับซึ่งนี่ก็เป็นปรากฏการณ์นะครับนอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์ที่น่าสนใจนำมาวิเคราะห์ได้ก็คงจะไม่พ้นเรื่องของไมค์พร้อมแกนนำอัยการก็ไปพบอัยการปรากฏว่าฟอร์ดก็หนีมีรายงานว่านะฮะฟอร์ดทัตเทพนั้นหลบหนีไปอยู่ในประเทศมาเลเซีย ซึ่งที่ผ่านมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะซึ่งก็ยืนยันนะบอกว่ามีการหลบหนีของแกนนำไปแล้วในขณะที่แกนนำหลายคนก็สัญญากับศาลว่าจะไม่พูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์บางคนก็ร้องห่มร้องไห้นะครับบนศาลเพื่อขอให้ได้รับการประกันตัวในขณะที่ท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนฮะก็แนะนำบอกว่า แม่ ของเพนกวิน นะครับแม่ของรุ้ง นะครับถ้าจะได้รับการประกันตัวอย่างจริงจังเนี่ยนะครับก็บอกว่าก็ให้ไปสัญญากับศาลว่าจะเอาชีวิตเป็นตัวประกัน นะครับแล้วบอกว่าจะให้ลูกกลับไปเรียนหนังสือและทำตัวเป็นคนดีนะครับแต่ท่านก็บอกว่าไม่แน่ใจนะครับว่าลูกจะยอมทำหรือไม่นะครับซึ่งถ้าลองเอาชีวิตของตัวเองเป็นเครื่องประกันศาลอาจจะให้การประกันตัวก็ได้ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเชิงวิเคราะห์น่าสนใจฮะถ้าวิเคราะห์กันตามข่าวก็สถานการณ์กำลังเข้มข้นเจ้มจนมันขึ้นแล้วนะฮะกำลังเข้ามาและช้างสารก็กำลังจะ ผนวกชนกันนะฮะนายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ยอมรับนะครับทราบเรื่องเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับว่าจะมีการชุมนุมขับไล่ ซึ่งก็มีรายงานว่าจะมีการเรียกคนเสื้อแดงฮะมาร่วมชุมนุมครั้งใหญ่กลางกรุงเทพมหานคร ในเรื่องของงานสังเคราะห์ตำรวจก็ คงเห็นท่าทีชัดเจนฮะจะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ชุมนุมวันที่ 30 มีนาคมเพิ่มเติมส่วนฟอร์ดทัตเทพนั้น นะครับก็ปรากฏว่ารายงานจากคนที่บงการเขาอยู่เบื้องหลังทราบว่าต้องการที่จะให้โลโปรไฟล์ส่วนหลบหนีไปต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศมาเลเซียตามที่มีข่าวออกมาหรือไม่ นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ว่าทหารไทยโดยเฉพาะกองทัพภาคที่ 4จะขอความร่วมมือจากคณะกรรมการชายแดนนะครับเพื่อขอนำตัวมาหรือไม่หลังจากที่มีการออกหมายจับเนื่องจากว่าไม่ไปรายงานตัวต่ออัยการ นะครับตอนนี้พนักงานสอบสวนก็มีการทำเรื่องขอหมายจับ นะครับก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลนะว่าศาลออกหมายจับหรือไม่ก่อนหน้านี้แกนนำล้มเจ้าจำนวนมากนะครับ ที่อยู่ในประเทศไทยและปรากฏว่าหลบหนีไปยังต่างประเทศนะครับหนึ่งในนั้นก็คือสมศักดิ์ เจียมธีระสกุลนะพอโดนได้ข่าวว่า มีโดนมาตรา112ก็หนีเลยในประเทศไทยตอนนี้แกนนำที่โดนมาตรา112ไปแล้วนะรวมคดีอื่นด้วยมากกว่า21คนนะ ยังคงอยู่ในเรือนจำการร้องห่มร้องไห้คงไม่ได้ประโยชน์อะไร ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์การเมืองตอนนี้กำลังฮอตมากขึ้น การฮอตมากขึ้นเกิดจากอะไรนะครับเพราะว่าใกล้วันที่6เมษายนพุทธศักราช 2564 เป็นต้นมานะครับเป็นต้นไปนะครับแต่ในเชิงสถิติหลังจาก 29 มีนาคมพุทธศักราช 2564 ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกำลังเกิดขึ้น รัฐบาลกำลังวางมาตรการในการกวาดล้างระลอกแรกจัดการกลุ่มม็อบที่อยู่บริเวณทำเนียบรัฐบาลที่เข้าทำการประชิดแล้วก็หวังที่จะบุกเข้ายึดทำเนียบรัฐบาลตอนนี้ถูกกวาดล้างไปเรียบร้อยแล้วเข้าไปอีกก็โดนจับอีกเข้าไปอีกก็โดนจับอีก นะครับตอนนี้กำลังเข้มข้นนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีการตั้ง คณะทำงานขึ้นมาให้ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นดูแล นะครับเกี่ยวกับเรื่องของคณะกรรมการนะฮะซึ่งดูแลเกี่ยวกับกฎหมายปปง.ทำการอายัดทรัพย์ผู้กระทำความผิดตามกฎหมายนะฮะคณะกรรมการชุดนี้ถูกตั้งมาเรียบร้อยแล้วในยกแรกกำลังวางกรอบเพื่อประสานต่อไปยังคณะกรรมการปปง.จะยึดทรัพย์อะไรยังไงของใครนะโปรดติดตามได้แน่นอนกำลังงวดเข้ามาแล้วฝ่ายต่อต้านจัดการชุมนุมมาแล้วนะครับ ต้องยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ผมได้เคยเรียนหุ้นส่วนไว้ล่วงหน้าว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นก่อนวันที่ 6 เมษายนเพราะจะมีการเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง เพื่อเข้าสู่การโรมรันนะแล้วก็จะใช้วันที่ 6 เมษายนเป็นซิมโบลิก มาดูกันนะฮะว่ากลยุทธ์ของแต่ละฝ่ายไกลลึกซึ้งกว่ากัน การเมืองอย่ามองเท่าตามองเห็นนะฮะแต่ที่แน่ทัพหลวงเสื้อแดงมาแล้ว นะครับเขามั่นใจว่าการจ้างคนในกรุงเทพมหานครที่จะระดมคนคนละ500ครั้งนี้เนี่ย จะประสบความสำเร็จแต่อย่างไรก็ตามในเชิงงานสังเคราะห์ยาก ยาก ยาก และยากนะครับเพราะมันมีเหตุอย่างอื่นเป็นปัจจัยสำคัญนะครับการเมืองมันลึกซึ้งนะครับอย่างไรก็ตามฟันธงงานนี้ต้องจบที่ยุทธการไตรรงค์และชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชนะ แน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นับจากนี้โลกทั้งโลกจะต้องรู้คนทั้งโลกจะได้ดูการกอบกู้สันติสุข โดยบทเพลงที่ขับขานโดยล้านลูกปลุกแผ่นดินนี้ให้ลุกออกจากทุกข์และเกลียดชัง แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนร้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนร้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน ครับ